รีวิวข้อดี ของรถยุโรปนะว่า S พัน R R เนี่ย ทำไมมันถึงดีนะ ร้อยละ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คนที่ขับ S พัน R R อยู่ ไม่รู้แน่นอนนะฮะว่า รถของคุณมีระบบนี้ในรถนะ แล้วระบบตรงเนี้ย รถรุ่นอื่นไม่มีนะ แต่ว่า BMW S พัน R R มี นะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะมาทำให้ดูกันเลยว่ามันทำยังไงนะฮะ เพราะว่า รถยุโรปกว่าเขาที่จะผลิตรถขึ้นมานะฮะเขามีการวิจัย ต่างๆสรีลงสรีระผู้ขับขี่อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ ทางยุโรปเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะ เข้มงวดในเรื่องของกฎนะครับ กฎหมาย อ่าก็สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง T&T Rider นะครับผมวันนี้เราก็ มาอยู่กับพี่หลามนะครับ แต่ก็ มาแปลกนะวันนี้เราไม่ได้มาในมุมมองคนขับ แต่ว่า เรามาอยู่ในมุมมองที่ เราจะรีวิวนะฮะ รีวิวข้อดี ของรถยุโรปนะว่า S พัน R R เนี่ย ทำไมมันถึงดีนะ ดีในที่นี้ก็คือ ดีในเรื่องของระบบนะ ร้อยละ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คนที่ขับ S พัน R R อยู่ ไม่รู้แน่นอนนะฮะว่า รถของคุณมีระบบนี้ในรถนะ โอเค ก็เดี๋ยวจะมาพูดถึง เรื่องระบบที่ว่านี้นะ คือระบบอะไร นะฮะ ก็ ระบบนี้นะฮะมันจะเป็น ระบบที่ ช่วยสำหรับ การที่เรา จอดรถแล้วนะฮะเราอยากประหยัดไฟประหยัดแบต นะฮะแล้วก็ไม่อยากก่อกวน สร้างมลภาวะทางเสียงรบกวนเพื่อนบ้านนะครับ โหมดนี้ก็คือ ชื่อว่าโหมด Parking Light นะ Parking Light ก็คือ เอาพูดง่ายๆนะมันเป็น โหมดระบบที่ เอาไว้ช่วยสำหรับการ เข้าที่จอดรถนะ Parking ก็แปลตรงตัวเลยคือที่จอดรถนะ Parking Light ก็คือไฟ เอาไว้สำหรับการจอดในที่มืดนะโดยที่เราไม่ต้องสตาร์ทรถนะ
นี่คุยกับใครเนี่ย
แล้วระบบตรงเนี้ย อ่ารถรุ่นอื่นไม่มีนะ แต่ว่า BMW s หนึ่งพัน R มีนะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะมาทำให้ดูกันเลยว่ามันทำยังไงนะฮะ ก็วิธีการทำก็ทำง่ายๆนะครับ ง่ายมากนะครับผม เพียงแค่บิดกุญแจนะครับ เราเปลี่ยนสมมุตินะ เราดับรถไปแล้วเนาะ ถามว่าอ้าวแล้วทำไมเปิดไม่เปิดอย่างนี้ล่ะเนี่ย มันก็ติดไฟมันก็ติดให้อยู่ไฟหรี่อะไรเงี้ย มันก็ติดให้อยู่นะฮะ มันเป็นการเปลืองแบตนะฮะ พูดตรงๆมันคือเป็นการเปลืองแบต ทาง บี เอ็ม ดับเบิลยู เขาก็เลยคิดมาว่าอ่ะเพื่อเป็นการประหยัดแบตนะครับ ก็เราดับรถปุ๊บนะ ก็กดไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวซ้ายนะครับผมค้างไว้ประมาณสิบวิ นี่ดู ไฟก็ติดแล้วนะครับผม ซึ่งมันเป็นระบบที่ดีมากๆเลยนะ ที่ บี เอ็ม ดับเบิลยู เขาคิดมาให้กับพวกเรานะครับ user ได้ใช้กัน ซึ่งเป็นประโยชน์มากนะครับ เพราะว่าเราเปิดไฟอย่างเงี้ย มันจะประหยัดแบตมากๆเลยนะนะ เดี๋ยวให้ดู ไฟติด ไฟติดเหมือนเดิมปกติเลยนะฮะ ซึ่งร้อยละเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เลยคนที่ใช้ BMW s หนึ่งพัน R อยู่เนี่ย ไม่รู้แน่นอนนะฮะ น้อยคนที่จะรู้นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมก็ไม่รู้หรอกนะ ผมไปอ่านในคู่มือมานะ
What? What the fuck?
<laughs> ก็อยากจะมาแชร์ทริคเล็กๆน้อยๆนะครับผม ซื้อรถราคา โอ้เกือบล้านเนาะ ก็ควรจะใช้ให้มันแบบคุ้มค่าหน่อย อ่ะ พอมาถึงวิธีปิดนะครับ วิธีปิดปิดยังไง ง่ายๆเลยนะครับ เราแค่บิดกุญแจเปิด เปิดนะฮะ แล้วเราก็ปิดกุญแจกลับเหมือนเดิม แค่นี้ก็ปิดแล้วนะครับ ซึ่งง่ายมากนะ แล้วอย่างว่าแหละ คือผมจะชอบรถยุโรปอยู่แล้วนะครับ ส่วนตัวผมผมชอบรถยุโรปอยู่แล้วนะ เพราะว่า รถยุโรปกว่าเขาที่จะผลิตรถขึ้นมานะฮะ เขามีการวิจัยต่างๆ สรีลงสรีระผู้ขับขี่อะไรเงี้ย แล้วก็ทางยุโรปเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะเข้มงวดในเรื่องของกฎนะครับ กฎหมายคุ้มครองผู้บริโภคนะ ซึ่งรถที่เขาผลิตออกมาเนี่ยจะค่อนข้างที่จะทำให้ friendly use มากๆนะฮะ ทำให้รถขับขี่ง่ายคุ้มง่าย แล้ว บี เอ็ม นะครับ ขึ้นชื่อและเรื่องเทคโนโลยี เรื่องระบบช่วยผู้ขับขี่ต่างๆเนี่ยมีมาให้ครบแน่นอนนะฮะ พูดไปแล้วก็จะมีตั้งแต่รถเนี่ยผลิตมาตอนปี สองพันแปด เนาะ ซึ่ง เอ่อปี สองพันแปด เนี่ย S พัน เขาได้ระบบเบรก เอ บี เอส มาก่อนเพื่อนเลยนะ นะ แล้วแบบระบบโหมดต่างๆ ระบบเอ่ออะไรอีกอะ shifter shifter ก็ได้นะนะเออเขาแบบว่ามีมาก่อนเพื่อนเลยนะ ซึ่งมันเป็นที่ดีมากๆนะ รถยุโรปเนี่ยเขาให้มาค่อนข้างที่จะแบบ ให้มาเยอะพอสมควรนะครับ แล้วก็ให้มาก่อนเพื่อนเลย ซึ่งรถญี่ปุ่นหลายๆค่ายเนี่ย กว่าจะมีมาเนี่ย มีมาตอนปลายปีสิบสี่ต้นปีสิบห้าอะไรเงี้ยเพิ่งมาซึ่งมีมาช้ามากกว่าที่ที่จะมี ซึ่งรถยุโรปเนี่ยเขามีมาก่อนแล้ว บี เอ็ม เนี่ยมีมาให้ก่อนเลย ซึ่งผมรักมากนะฮะ อ่ะ มาดูอีกวิธีหนึ่งเออไม่ใช่อีกวิธีหนึ่งดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เปิด แล้วก็ปิด กดไฟเลี้ยวซ้ายไว้นะสิบวิ ประมาณสิบวิ ติดแล้วเห็นไหมสุดยอดเลยนะครับ ก็วิธีปิดปิดเหมือนเดิมนะฮะโอเคดับแล้วนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็มาแชร์ทริคเล็กๆน้อยๆนะครับผมถ้าใครชอบก็ฝากกด Like กดติดตาม แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่อง T&T Rider เราด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรานะ แล้วก็ฝากไว้อย่างใครอยากรู้วิธีอะไรก็สามารถเม้นมาได้นะครับ เดี๋ยวผมว่างๆเดี๋ยวผมจะมาถ่าย แล้วก็เอาให้ดูให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ว่ารถ บี เอ็ม ดับเบิลยู เนี่ยมันมีข้อดี แล้วก็ระบบต่างๆที่ดีมากๆนะ เยอะมากๆด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย จุ๊บๆเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.